สวัสดีครับใครที่กำลังมองหา Toyota Vios นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคันนี้เป็น Toyota Vios ปี 2013 รายละเอียดคันนี้ผมเก็บให้ก่อนใช้งานแน่นอนใครได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ผมจะพามาดูบอดี้รอบคันก่อนคันนี้เป็น Toyota Vios ปี 2013 บอดี้รอบคันได้บางเดิมนะครับให้มาเคาะได้เลยนะครับรอบคันเริ่มต้นจากทางด้านหน้าคันหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมเพจหมุดเดิมซอกเดิมทุกจุดยังไม่เคยผ่านอุบัติเหตุไม่เคยชนหนักไม่เคยตกน้ำหรือจมน้ำนะครับด้านหน้าก็จะมีกระจังเป็นโครเมียมเป็นของแท้ของเดิมคู่ตัวไฟหน้าอาจจะมีเหลืองขุ่นนะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะดูแลสปาขัดไฟหน้าให้กลับมาใสเหมือนเดิมแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับมาที่ด้านกันชนหน้าก็จะมีสปอตไลท์ ไฟตัดหมอกสามารถใช้งานได้ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ปกติเป็นไฟของแท้ของเดิมคู่ตัวจากโตโยต้าแก้มทางด้านซ้ายและทางด้านขวาบางๆเสียงเคาะทุกอย่างนะครับทุกจุดร่องห่างช่องไฟยังเป๊ะอยู่ไม่ผ่านอุบัติเหตุแน่นอนล้ออัลลอยขอบ 15 ของเดิมคู่ตัวไม่คดไม่ดุ้งสีแทบไม่มีริ้วรอยนะครับยางสภาพแค่พอใช้งานได้ไม่ถึงกับ 100% แต่ก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆประตูทั้ง 4 บานเปิดปิดง่ายนะครับเม็ดอาร์ตทุกจุดทางด้านหลังคายังครบทุกจุดไม่ผ่านการทำหลังคามานะครับหลังคายังโค้งมนร่องช่องไฟทุกอย่างนะครับโตโยต้ารุ่นนี้จะมีส่วนโค้งส่วนนูนทางด้านหลังคานะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในรูปทรงแบบต้นฉบับของ Vios มาทางด้านข้างตัวรถตั้งแต่ปลายไฟหน้าจนถึงปลายไฟท้าย ผมบอกได้เลยครับว่ารถคันนี้ได้เดิมได้บางสีสันรอบคันจัดว่าสวยแทบไม่เห็นริ้วรอยเลยนะครับสปาขัดสีให้ 3 ขั้นตอนขัดแบบให้ใสกว่านี้นะครับโดยพื้นฐานรถคันนี้สวยงามอยู่แล้วแต่จะเพิ่มเติมความเงาความงามและความคงทนไม่ว่าจะไปจอดกลางแดดตากฝนคันนี้จะผมสปาและเคลือบสีให้ด้วยนะครับแถมไปให้ฟรีๆมาทางด้านกระจกรอบคันก็ยังเป็นของเดิมของ Toyota จากศูนย์ทุกบานไม่ผ่านการเปลี่ยนมาสภาพฟิล์ม ยังสวยอยู่นะครับมาทางด้านฝั่งขวาทางด้านข้างของตัวรถก็เหมือนทางด้านฝั่งซ้ายนะครับไม่มีอะไรที่ ผิดเพี้ยนไปจากต้นแบบต้นฉบับของ Vios ไม่ว่าจะเป็นแก้มประตูหน้าประตูหลังหรือทางด้านสะโพกซ้ายและทางด้านขวาฝากระโปรงทุกอย่างแนบสนิทไม่ผ่านอุบัติเหตุทางด้านท้ายรถคันนี้ ทางด้านท้ายซอกเดิมหลืบเดิมทุกจุด ไม่เคยติดแก๊สไม่ผ่านการเจาะเป็นรถแบบเดิมๆนะครับได้คันนี้ไปได้บอดี้สวยเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องความคงทนหรือทนทานอะไรทุกอย่างไม่จุกจิกหาอะไรได้ง่าย สรุปบอดี้ของ Toyota Vios คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายได้เดิมทุกจุด อาจจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาบ้างเล็ก ๆ น้อยๆแต่ก็แทบจะมองไม่เห็น ถือว่า
น้อยมากนะครับ สีสันยังสวยเงางามเป็นประกาย
ทางด้านเครื่องยนต์คันนี้เดี๋ยวผมจะได้จัดการเปลี่ยนของเหลวให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวทุกจุดจะดูแลให้ก่อนส่งรถแน่นอน มาทางด้านภายใน ภายในคันนี้พร้อมจอ 2 ดิน คอนโซลหน้าจะมีปูพรมทางด้านจุดนี้นะครับ ปูเพื่อความสวยงาม เปิดออกมาไม่มีแตกกรอบเลยแม้แต่จุดเดียวเกียร์เข้าง่าย ไม่ต้องรออุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือเครื่องเย็น เครื่องร้อนทุกอย่างสามารถเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน ทางด้านเบาะเป็นเบาะหนัง สภาพเบาะไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลายงา ฟองน้ำไม่ย้วย ทุกจุดยังอยู่ในสภาพแบบเดิมๆเบาะหลัง นั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำถึงด้านเบาะหลังแน่นอน รถคันนี้เย็นสู้แดดทั้งกลางวันและกลางคืนลูกหลังคาเป็นของเดิมคู่ตัวเป็นแบบกำมะหยี่น้ำไม่รั่วไม่ซึมหยดลงมาแผงประตูทั้ง 4 บานพลาสติกทุกจุดไม่มีแตกกรอบยังแน่นทุกบานทั้ง 4 บานไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าและคู่หลัง สรุปภายในรถคันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่จัดว่าสวยงาม เรือนไมล์ไฟขึ้นครบ รถคันนี้ใช้งานมาทั้งหมด 150,000 กว่าโล แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญไม่ใช่จุดประสงค์หลักนะครับ รถเก่ามือสองอยู่ที่การขับขี่อยู่ที่เครื่องยนต์อยู่ที่สมรรถนะในการขับขี่เป็นหลัก ผมจะให้ความสนใจทั้งเรื่องนี้เป็นหลัก มาต่อกันที่ทางด้านฝากระโปรงหลังเปิดออกมายางอะไหล่ทุกจุดยังอยู่ครบซอกเดิมหลืบเดิม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายทางด้านขวา ซอกทางด้านในนะครับ รถคันนี้ยังได้เดิมและไม่เคยเจาะ ไม่เคยติดตั้งแก๊ส สรุปสุดท้ายนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้ปี 2013 หน้าเดิมท้ายเดิมทางด้านข้างเดิมสีสันสวยงาม ราคาเพียงแค่ 189,000 บาท ภายใต้ราคานี้ผมจะจัดการดูแลเรื่องสปาการขัดสีให้ 3 ขั้นตอนเรื่องระบบช่วงล่างโละให้ใหม่ทั้งหมด ไฟหน้าขัดใหม่ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยราคา 189,000 บาท จะสดหรือจะผ่อนได้หมด มาดูรถได้ที่พิษณุโลกหลังมอนอติดต่อสอบถาม 0836314666 ราคานี้เอาไปใช้งานได้เลย คุ้มค่าแน่นอน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ